นี่ครับพี่น้องครับน้ำเดือดปุดๆละ ให้เจ้าลอยอ่องลองลอยอ่องลองอยู่ในหม้อขางนะครับนี่ครับลอยอ่องลองอยู่ในหม้อขางนะครับพี่น้องครับเดือดปุดๆเลย นี่ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยครับพี่น้องครับ พร้อมรับประทานครับ เดี๋ยวป้ากับตีโต๊ะกับข้าวเลยครับ อืมน้ำลายแตกน้ำลายแตกมันขึ้นกุ้มเนาะ ครับผมสวัสดีครับยันชาแนลครับ ครับผมยันชาแนลในคลิปนี้ป้าพี่น้องมาจัดเมนูเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ วันนี้จะแยกแกงผักบะน้ำแก้วครับ แกงผักบะน้ำแก้วใส่ผักปังพี่น้อง นี่ครับผักปัง มีผักขี้หูดเปาะเตะน้อยนะครับ ผักบะน้ำแก้ว ยอดฟักทองพี่น้อง ยอดฟักทอง นี่ครับพอเด็ดล่างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ วัตถุดิบพอมี วันนี้แกงใส่จิ้นงัวครับนี่ครับกกเป็นชิ้นพอดีคำเรียบร้อยครับ วัตถุดิบทำพริกแกงครับเฮามีหอมขาว หอมแดง ข่าตะไคร้ รากผักชี พริกแห้ง มะแขวนเล็กน้อยนะครับ กะปิกะปิแกง ขาดไปได้กับน้ำปลาร้านะครับนี่ครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับ เตรียมวัตถุดิบ เอาพร้อมครับเนี่ยบะยากครับพี่น้องครับกับข้าวเมืองเมืองบ้านเฮา ขอแค่มีวัตถุดิบของพร้อมครบสบายบือครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาตำพริกแกงกันเลยครับ เอาทั้งหมดนี่ไปตำไปโคกนะครับ เดี๋ยวขอเวลาตำพริกแกงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาพริกแกงทั้งหมดลงไปโคกไปตำให้เรียบร้อยนะครับ ปิดท้ายด้วยหอมแดงครับนี่ครับหอมแดงเดี๋ยวน้ำปลาห้าเยาะลงไปอย่างน้อยนะครับ ไปคั่วโซ่กับน้ำมันหอมๆครับ ถ้าแต่หม้อเด็ดขาดครับพี่น้องครับ ถ้าคนได้ไปชอบพริกแห้งแต่เปลี่ยนเป็นพริกพริกดิบเลยนะครับ บางคนก็ชอบพริกดิบบางคนก็ชอบพริกแห้งนะครับยันชาแนลใช้พริกแห้งครับ ครับผมเดี๋ยวป้ากันตีต่อตั้งหม้อตั้งกระทะเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับกับพริกแกงเขายันชาแนลจะขาดน้ำปลาร้าไม่ได้นะครับลงไปเรียบร้อยครับ จีนเขากับพ่อมแล้วครับพี่น้องจีนกับพ่อม ผักกับพ่อมเรียบร้อยครับผักน้ำแก้วผักปังผักขี้หูด ตั้งหม้อตั้งกระทะเลยครับ ตั้งหม้อตั้งกระทะน้ำมันลงไปเล็กน้อยเอาพริกแกงลงไปคั่วเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ พริกแกงลงไปคั่ว นี่ครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับพี่น้องครับค่อยๆคั่วไปใจเย็นๆ ให้พริกแกงหอมๆครับ นี่ครับ กินบักแคนกินตะไคร้กินข่า พริกกะปิ ปลาห้า อลุดอลุดกันอยู่ในหม้อแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับกลิ่นหอมเขาเริ่มออกมาแล้วครับ มาไพเดอร์ครับพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงกลิ่นหอมไพเดอร์ เดี๋ยวยั่วน้ำลายแตกครับพี่น้องครับ นี่ครับ เหมาะเด็ดขาดครับครับผมถ้าชอบคลิปนี้ของยันชาแนลนะครับในการ เนี่ยแกงผักบะน้ำแก้วใส่จิ้นงัวในวันนี้นะครับ ช่วยสนับสนุนนะครับเปิดรับชมกดติดตามกดแชร์นะครับยันชาแนลจะได้มีกำลังใจเนาะพี่น้อง ช่องลูกหลานคนพะเยานะครับเป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับ นี่ครับกลิ่นหอมออกมาแล้วครับพี่น้องครับ เสร็จแล้ว เอาจิ้นงัวลงไปคั่วเลยครับ ไปเลย นี่ครับพี่น้องครับก็จะกลิ่นหอมออกมา สุดยอดพี่น้อง ก็ตอนพี่น้องกลิ่นหอมตลบอบอวนครับ เอ้ยหยอดน้ำลายแตกนี่ขนาดครับพี่น้องครับ มาเด้อครับเตรียมข้าวข้าวป่าไปรอครับวันนี้ยันชาแนลมีแกงผักบะน้ำแก้วใส่จิ้นงัว คั่วจิ้นหอมครับพี่น้องครับเนาะ นี่เหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ อ่าต่อ ความหอมไม่อยากให้พูดถึงครับ สุดยอด ใช่เลยนี่พี่น้องครับเอาน้ำล้างโคกน้ำล้างโคกลงไปเลยครับนี่ครับพี่น้องครับน้ำล้างโคกเขา ลงไปเลย นี่ครับน้ำล้างโคกลงไปแล้วครับเติมน้ำเพิ่มน้อยครับให้มันท่วมเนื้อนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดเดี๋ยวพักใส่ครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับเหมาะเด็ดขาดครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับ นี่ครับพี่น้องครับน้ำเดือดปุดๆละ ให้เจ้าลอยอ่องลองลอยอ่องลองอยู่ในหม้อขางนะครับนี่ครับลอยอ่องลองอยู่ในหม้อขางนะครับพี่น้องครับเดือดปุดๆเลย นี่ครับเดี๋ยวรอให้จิ้นสุกนะครับพอจิ้นสุกเดี๋ยวเราพักเขาใส่ครับตอนนี้ก็ปรุงรสได้เลยครับ ผงนัวรสดีครับ ใส่หลายแซ่บหลายมาพลาดครับพี่น้องครับปรุงรสได้เลยครับ นี่ครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้จิ้นเขาก็สุกเรียบร้อยครับเอาพักลงไปนะครับพักน้ำแก้ว ผักตังผักขี้หูดเอาลงไปเลยครับ ถ้าน้ำลายแตกครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับผักเขาก็อยู่ในหม้อในกระทะแล้วครับ เออน้ำแกงกันเดือดซาใจครับปุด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 เลย นี่คนครับ อ่าตัวพี่น้องหอมสดหอมสด อ่าตัว แดงนี่คือกะเพราบ่ออกกระจัดเลยเด้อพี่น้อง แกงผักน้ำแก้วใส่จิ้นหัว ตึงหอมครับพี่น้องแต่พี่แกงเขาตึงหอมล่ะมาหอมจิ้นหัวหอมก็สุดยอด เอาละครับเดี๋ยวรอพักสุกครับ นี่ครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับ เมนูกับข้าวแมลงนี่ของยันต์ชาแนลครับ แกงผักบะน้ำแก้วใส่จิ้นงัวหรือน้ำแกงเรียบปุดๆซาใจครับพี่น้องครับผักกระสุกเรียบร้อยครับปิดแก๊สเลยครับ มาครับมาครับกินข้าวแลงด้วยกันครับกับยันต์ชาแนลครับนี่ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยครับพี่น้องครับพร้อมรับประทานครับ เดี๋ยวป้ากับตีโต๊ะกับข้าวเลยครับ อืมน้ำลายแตกน้ำลายแตกมันขึ้นกุ้มหรอ